ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สำหรับส่วนสูงของแป้งนะคะ ปกติตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า แป้งสามารถครอบได้นะคะ แต่คันนี้จะใส่ยางไซส์ สองร้อย มาทำให้รถดูสูงมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวแป้งเรามาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูค่ะ เสียงค่อนข้างจะดังและดุดันมากๆเลยค่ะสำหรับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า คันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย แป้งเลยรีบจับมาทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ สองหมื่น โลนะคะ ราคาเปิดเพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และที่สำคัญลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ จ่ายแค่ค่าโอนค่าประกันออกรถเพียง แปดพัน บาทนะคะผ่อนสูงสุด ห้า ปีอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ คันนี้ได้กันสะบัดพร้อมขาจับของ วาย เอส เอส ด้วยค่ะ กาดหม้อน้ำตรงรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า กันลมด้านข้างก็มีมาให้ค่ะ ทักหาแป้งมาได้เลยค่ะ แป้งมีส่วนลดดีๆรออยู่เพียบเลยค่ะ และลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ยินดีดันให้ทุกเคสเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาดูรอบๆคันของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า คันนี้กันค่ะ คันนี้ของแต่งที่ติดรถมานะคะ จะมีกันสะบัดพร้อมขาจับ วาย เอส เอส นะคะ มีกาดหม้อน้ำตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ด้วยค่ะ กันล้มติดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยงามสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ และได้ท่อแต่ง เอส ซี ด้วยค่ะ เสียงโหดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งลองมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันค่ะ โอ้ บอกได้คำเดียวดุดันมากๆเลยค่ะ คันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ จะได้ยางลายสายฟ้าขนาด สองร้อย เลยนะคะ ดูโหดดูใหญ่ไปเลยค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลย จ่ายแค่ค่าโอนค่าประกันออกรถ แปดพัน บาท ผ่อนสูงสุด ห้า ปีอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะและลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ แป้งยินดีดันให้ทุกๆเคสเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่จะมีส่วนลดให้หลักหมื่นนะคะ รถทุกคันภายในร้านนะคะ ปรับส่วนลดให้หลายหมื่นเลยทีเดียว ลูกค้าที่สนใจเข้ามาเดินชมที่ร้านหรือมาจับจองกับเซลแป้งได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นการลดราคาครั้งใหญ่ของร้านดีเจริญยนต์เมื่อวานนะครับ บอกเลยว่าลดลดยับยับลดแบบลดกันหนักๆไปเลยดีกว่า
รถแบบว่าเอาจริงๆนะคะ ทุกคันแทบจะไม่ได้กำไรเลย คือคืนกำไรให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ลด สามหมื่น ถึงแสนบาทกันไปเลยทีเดียว
อืม
ว้าวมากโปรนี้นะคะ
ครับ อ่า สมมุติสมมุติดีกว่า เอาอย่างอย่างอย่าง ซี บี เงี้ยซี
อืม
บี หกห้าศูนย์ อาร์
ค่ะ
ร้านเราเงี้ย เอ่อ ออกรถอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะ ทุกคันนะคะ เฉลี่ยแล้วปรับราคาอยู่ที่ หนึ่งแส เก้าหมื่นเก้าพัน จัดโปรฟรีดาวน์ให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ จ่ายแค่ค่าโอนค่าประกัน ออกรถเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณไม่เกิน หกพัน บาทค่ะ
อืมจัดหนักจัดเต็มได้บิ๊กไบค์ก็ไปขี่เลยทีเดียว
ใช่ ใช่และตอนนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นคลาสไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี เรียกว่าฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน ผ่อนแค่เดือนละ สองพัน นิดๆเบามากๆค่ะ
อือหือ
หรือลูกค้าที่มองหาตัว เก้าร้อย ถึง พัน นะ เรียกว่าตอนนี้ฟรีดาวน์หลายคันมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็น Triumph ที ร้อย แซด เก้าร้อย เอ่อ ซี บี พัน อาร์
อืมเอาง่ายๆคือที่ร้านเนี่ยฟรีดาวน์เกือบทุกคันเลยตอนเนี้ย
ใช่
เพราะว่าลดกันหนักมากลดกันโหดๆแล้วอย่างเป็นลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราเนี่ยต้องออกไปเปลี่ยนของลงของเหลวหรือว่าทำอะไรเพิ่มไหมครับ
ใช่ ค่ะ ก็หลักๆนะคะ รถทุกคันภายในร้านนะคะ เราไม่รู้หรอกวันที่เข้ามาระยะการใช้งานของคนเก่าเนี่ย มันถึงขั้นไหนแล้วน้ำมันเครื่องนะคะ เราก็จับเปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันก่อนออกนะคะ
อืม
แล้วก็พวกระบบหม้อน้ำกรองอากาศ หรือแม้แต่ยางรถนะคะ เราก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะคะ
คือไล่ระบบหลอกของเย็นหล่อเย็นให้ใหม่หมด
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
เช็คระบบการใช้งานต่างๆ ระบบไฟตัวเครื่องการใช้งานทุกอย่างคือลูกค้าต้องได้รถที่ดีออกไปเลยนะคะ
อืม แล้วพวกน้ำมันเบรกพวกอะไรนี้เราต้องทำไหมครับ
น้ำมันเบรกอะค่ะ มันมีหลายปัจจัยในการเสื่อมสภาพนะคะ เราก็ทำให้หมดเลยค่ะ
คือเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วการเช็คระบบที่มีอยู่ทั่วไปในรถอะครับ
ค่ะ อ่า การเช็คระบบเซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆนะคะ เช่นเบรกช่วงล่างเกียร์ เพราะว่าระบบพวกนี้ค่ะ เราไม่ทราบว่ามันจะเสียเมื่อไหร่นะคะ เราก็พยายามเช็คงานให้มันสมบูรณ์ที่สุดสำหรับรถมือสองนะคะ เอาง่ายๆลูกค้าได้รถกับร้านดีเจริญยนต์ไปไม่ต้องห่วงเรื่องระบบต่างๆเลย ถือว่าสมบูรณ์แบบออกไปแน่นอนค่ะ
อืมยังไงเราก็ไม่เคยทิ้งลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วส่วนยางเนี่ยเราเราดูยังไงครับ
อ่าส่วนใหญ่นะคะ ยางรถเนี่ยค่ะที่เข้ามาเราจะตรวจเช็คให้ทุกคันอยู่แล้ว สมมุติว่าตัวรถที่อ่ายกตัวอย่างเช่นรถสายจอด รถสายจอดมันก็จะมีทั้งยางเสื่อมยางแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้ามา
อืม ยางแตก อ่า
ร้านเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ ทั้งหน้าหลัง ในส่วนของลูกค้าต่างชาติพี่แบงค์มีแนะนำลูกค้ายังไงบ้างคะ
อืม เอ่อ for foreigner to all big bike customer greatest discount for every big bike from twenty thousand baht to one hundred thousand baht October twenty twenty-three only. Everyone welcome. Please contact me, Mister Bank. Please check out our selection at w w w dot dbigbike dot com. Visit our showroom open daily nine o'clock to six o'clock at the P M. Location on Kanchanabhisek Road, Bangkok.
ฝากโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถรีบมาจองภายในเดือนนี้เลยนะคะ
อืม
บอกเลยว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับส่วนลดขนาดนี้นะคะ
ลดแล้วลดอีกลดต่อ <laughs>